เงินนั้นเมีย ขอบ่ได้ให้ลากเอา ขอเงินแน่นะ น้าเฮียอย่ามีแต่ให้ ข้าเกิดเงินเดือนอย่าได้ จะแทงให้อย่าได้จัง จะแทงให้อย่าได้จัง
เครื่องเสียงเราพักไว้แล้วนะครับ หมดหน้าที่เราแล้วนะครับ ต่อไปก็ชมหมอลำนะครับ เฮ้ย <laughs> น่าจะเป็นตู้ BV นะครับ ฝั่งละ 12 ใบนะครับ BV 80 ไม่แน่ใจค่ายนะครับ ว่าเป็นของ ช่างคนไหนนะครับ เสียงกลางน่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เดินไปชม เครื่องเสียงหมอลำกันนะครับ Power Base 3 แท่นครับ แท่นละ 8 ดอกนะครับ ข้างละ 4 ใบนะครับ ยี่ห้อนี้เป็นของรุ่นไหนครับ ใครรู้ บอกด้วยนะครับ ผมไม่รู้จักนะครับ ใช้ไฟที่หม้อไฟนะครับ แล้วก็ใช้ step down ดึงนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ
ข้างัวสิ
ทำไมได้กลิ่นน้ำมันเบนซิน
แล้วมันสเปนจินเนาะ
ใช้ตรงไหน จุดไฟอ่ะ
มอเตอร์ไซค์
โอ้ มันรั่วเหรอ โรตีลอยฟ้าครับ
เวลาที่อายลำบาก
เสียงกลางใสมากนะครับ
ไอ้เคยเป็นคนหักสู้ไอ้เคยเป็นผัวที่พอเอาได้
ขับเบสเป็น FA นะครับ DXB 5200 นะครับ 3 แท่น แท่นละ 8 ใบนะครับ ข้างละ 4 นะครับ ตอนนี้นักร้องกับนักดนตรียังไม่มานะครับ
แล้วก็มีเรื่องคนที่ถือใจ สู้มือนี้อยู่กินจังใด ถามไทยด้วยความคิดพ่อ บ่ได้พ่อหน้ากัน ไอ้นั้นก็ยังคือเก่า แต่ว่าทั้งเจ้า มีเราบ่คนโน้นก็ อยู่ห่างไกลกัน มันขอปานคนตาบอด คือพอตลอดตอนเคยร่วมหักสองเรา ป่านนี้คือสิมานทองใหญ่ ฝากแม่เด้อฝากให้ใส่ซื้อลูกว่ามาสัมมา อย่าให้ผัวเจ้าหู ในนามของผู้เบาเก่า
ตัวบนไม่ดังฝั่งหนึ่งนะครับ กำลังไล่สายอยู่นะครับ
กันเป็นคือจังเว้า อายดีก็ดีใจนะ ผู้สาวเก่าเฮาเอ้ยคนเคยหากันมาก่อน ท่านเป็นเจ้าแต่งงานป่านนี้คือสิมาครองใหญ่ ฝากแม่เด้อฝากให้ใส่เสื้อลูกว่าสัมมา อย่าให้ผัวเจ้าหู ในนามของผู้บ่าวเก่า อันเป็นคือจังเว้า อายดีก็ดีใจนำ
ถ้าเปิดเดี๋ยวบอก
ผู้สาวเก่าเฮาเอ้
ตอนนี้เปิดไฟข้างนี้
ย คนเคยฮักกันมาก่อน
ข้างบีบอก เป็นน้ำหยา
คิดถึงอายแล้วบ่ก่อนคำยังสิคอ จำแฟนเก่าของเจ้า ได้บ่
เข้าใจแล้วบัด ไปเช็คดูเปลี่ยนได้ไหม
จำได้บ่น้อง
แค่ข้างเดียวนะ
ผู้เบาเก่าที่ได้ให้เป้ ผู้ให้หน้าสาวโพบ่มีจำได้บ่น้อง
อยู่อุดรบ่ครับ
แม่นครับ
อยู่อำเภอใดครับ
อยู่ เขาอยู่เพื่อใด
เอา
<laughs>
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองอ๋อ
เพื่อใดยังว่าอีกอยู่
โอ้ผมบ่รู้เด้อ
บ้านเจ้าของบ่รู้
อยู่ว่าฉีดออกเมืองหรือว่าอำเภอสามเผ่า
เออสามเผ่า
แม่น
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น
ปิดไล่สายเป็น
อุบล น้องแอ
นั่นเขาเจ้าไว้ไหม
สาวแอ
สายไฟเครื่องดนตรี
คนกาฬสินธุ์
โอ้ท่านได้แล้วบ่
เมืองเลยน้องเอ๋ย
เลยไม่แฟนอีคิวไปยัง
อำนาจเจริญน้องพิน
เออลุงดิ ก็ขึ้นไม่ดิ
ร้อยเอ็ดคนชื่อกระทิน
บ่ออก
น้องนรินทร์อยู่เมือง
ไปเด้อ ไปแก้ไป
สกลสาวคนน้องคาย
เปลี่ยนไปหนึ่งก็ลองแล้ว
อันนี้ไปเสียบนั่นแหละ
สารคามน้อง
เปลี่ยนสายมาเสียมากกับบ่แม่นกับบ่ออก
อาย สาววิไล
เปลี่ยนสายมาเสียบกระบอก
ถิ่นคนบึงกาฬ
ไปต่อไปละกลางเข้าไปทั้งครึ่ง
โคราชน้ำสอง นครพนมน้องนายชัยภูมิน้องแอคนงามสาวอำนาจน้องโบ คิดฮอดทุกคน ถึงลงบ่ลืมแม่บ่ลืมรถ
อ๋อเปิดให้แล้วไอ้
วันที่เคยไปมา
แม่
สู่
เปิดที่เขา
ยังอยู่ในใจเสมอ
โย
เกิดน้อง
เปิดจะชี้ไปกลางให้เนี่ย
ทุกน้ำจำได้เสมอ ถึงนานพลาใจอดจื้อแต่หูแน่เด้อ
เปิดจะชี้ไปกลาง
คิดฮอด
บ่ได้
ทุกค
บ่ได้เปิด บ่ได้เปิดบ่ได้เปิดขอเลยเปิดชี้ไปกลางไว้
น
ได้แล้วบ่
ตะวันมา ตัวสายไฟกับตะวันมา ปลาออก ขาด
เปิดได้บ่
เปิดไปเลย
วันที่เคยไปมาสู่ ยังอยู่
เดี๋ยวเราไปรอชมด้านหน้านะครับ
แต่มันเดียวเดียวพาจะไปห้องกันไม่ได้ซึ่งเดียวก็เอาไอ้บอกแต่ได้ตายก็ต้องมีละเขาเรื่องหลายใจ คิดฮอดของกัน หลักกา เสียงตัด สักแดง
ไม่มีอีกสองตัวอยู่บ้าน
สภาพเองใจดี
ไม่อะ
สุขุมสุข
ใส่กันได้แต่เอาตัวนี้ ตัวนี้ใส่กันได้
บัตรแสงฉบับแดงฉบับแดง
ไอ้สีทองเนี่ย
ฟอนผู้สาวฟอน คนพูดเดินหกย้ำฝนตกน้ำเพื่อนน้องได้ยืนสะเอื้อนจนใจจะหนาวคักแน่นอนบ่เห็นผู้บ่าวเห็นย้อนว่าลงมารอบ่รู้ตนน้องขอเจ้าผู้ต่อก็รอน้องรอเดี๋ยวมึงคนหอเสียงจวนทำไปแสงน้องได้ยืนคอแงแนมมึงแผ่นคุณก้อนขี้ฟ้า เสือบ่ได้สาดผู้สายน้องทำมาตาสักแต่น้ำทั้งทางเบาๆสัญญาให้เฮาเถิดนา พี่น้องดัง ดัง ดังดังกะละว่าดังดังที่มาลงมือว่าเอาคนวิ่งสนั่นเสียงดังดังมาลงมือว่าเอาคนวิ่งสนั่น ไม่แต่หาใกล้ยานสายเพื่อจะงานอย่าดูใส่ลงใจเสียงข้างหลายมาละก้าวข้างหลายพี่ใจลืมบอกข้าวน้องน้องน้องเบาเพื่อพ่อกระเทือนอย่าบอกให้นั่งเศร้าห่วงหา เห็นเมาไฟแสงตั้งหาสองสองหนึ่งไปอยากผูกหัวใจใส่พวกไฟลอยไปนำลมและละลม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 ที่ฝ่าดังมาทมทมและละลอยลอยลอยตกใจให้ลมลมสั่งไหลเที่ยวเที่ยวจมลมอารมณ์บอกสูงคำจา โอ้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  สาวยโสยืนโหยืนโห เห็นพี่น้องสกาวฟังเออ
เอาเลย
สำนักงานบ้านคลองตองตำบลหนองท่าแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเบอร์โทรศัพท์ 0895822025
เชียงแห่รับงานหลายแห่ การแห่
ของผมไหม
เชียงเบนซินกับปัญหามันหลายอยู่ หาเชียงน้ำมันเชียงบ่ว่า ว่าแบบว่าตั้งเด้อติดไปแน่กระดาษติดไปแน่กระดาษบัดน้ำมันเชียงบ่ว่า
แม่น ไอ้
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อน้ำมันเชียง ว่า
เสียใจ
มันบ่เป็นตาฟ้อนใส่ว่าซั่นมันของวัยรุ่นมันผู้เฒ่ามันก็เต้นบ่ได้
เช็คเช็ค เช็ค1 2 3 4ก็เช่นนี้กันแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับเช็คเศร้าสักหนึ่งผลงานเพลงก่อนจะได้กลับเป็นเช่นนะครับกับฝ่าย นะครับคุณพ่อผู้นำหมู่บ้านของเขากันแล้วกันตัวมาตัวแทนของคณะเจ้าภาพนะครับได้ขึ้นกล่าวเปิดการเปิดงานนะครับสักหนึ่งผลงานเพลงครับในช่วงนี้ครับ
จะเป็นแค่กันบ้านเดียวกันตีกันแน่
ตั้งเป็นเนาะบ้านเดียวกันนะ
ลาเห็น ลำชี ไหลลง ให้มาเยินคอยมอง มาเยินจ้อง อยู่ริมทาง มาที่ทนสา เตือนข้อป่าโน รับไป มาเย็นให้อยู่ฟัง ชี ให้คนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อยยาว หากเขาบอกคืนมา เช็ดน้ำตา สาเดอ น้อง บอกแค่น้ำที่เคยมีความหลัง รอดความเดิมเมื่อครั้งเขามารักเคยเธอ เขาพังขมอดพอรักที่ดังคือหัวใจความเธอ เห็นเธอแต่พี่เคยน่ารักแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่ กลับเขาลาไปแล้วเรียบรักใส่น้ำชี หัวใจนอนจะย้อนมันคงไม่มีกับลำน้ำชีในปรไม่เคยย้อนมา สาวสลาไปเริ่มเขาสลามาเริ่มทำไมต้องเอาไปเอาใจเขาเข้ามาความรักมากับบังไว้น้ำกันพัดอะไรของใจเด้อน้องพันมาต้องเอาไว้ของคนไว้คนไว้ยังไอเอาใจเขาเข้ามา สั่งยิงสัญญามาเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมอง ที่นี้สำรองรักความหม่นหมองในใจเจ้า ส่วนน้ำตานะจะร้องให้ดังรักที่จะเอาเพราะความทำที่ไม่เบาหัวใจสองดวงเดียว เขาคนนั้นอยากร้อนน้ำมันละมันกินยักเขาคนนั้นอยากร้อนน้ำมันละมันกินยักรักขึ้นละมือเขาเอาน้ำลา อย่าร้องไห้ สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักตัว ใจ ไม่ค่อยเป็น โทษไปเขา ตามลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับ รักเดินเอารักไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดังพระเทวาคอยสักขาผู้เอาละน้ำชีพ่อที่ความหลังมัน พ่อที่ความหลังมันบุกพ่อรักสุขละมันสีฟ้ารักกันละกันคอยกัน ปล่อยให้แม่นแจ้กันเอาในดังที่ทำได้ไหมในระเบียใจไม่ว่า โยนเสีย น้ำตา อย่าร้องไห้
เช็คเช็ค พอจันนะครับแม่เลียมพร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับเพิ่นก็ได้ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับไปถึง นะครับคุณแม่หนูเจียมกองสาผู้เพิ่นจากไปนะครับซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็ได้ ว่าจ้าง แนวเสพแนวงานมาให้พี่น้องได้เฮาได้สนุกสนานนำกัน ในมื้อนี้นะครับเพิ่นก็เลยว่าให้เรียนเชิญนะครับทางพอตำบลนะครับเป็นผู้ มาเป็นประมุขประธานนะครับพร้อมด้วยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทีมงานชลบในตำบลโนนม่วง เพื่อที่ได้มาอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับพี่น้อง ที่มาร่วมการร่วมงานในมื้อนี้นะครับ เอากะทางหมอลำเพิ่นบอกว่าเวลามันก็ใกล้สิเริ่มแล้วนะครับก็เลยสิให้ทาง พอกำนันนะครับเป็นผู้กล่าวเปิดงานนะครับขอเชิญครับผม
นะครับพี่น้อง ทั้ง3-4ชุมชน ที่เคารพรักโอ้จำได้เลยเวทีตรงนี้เนาะ เคยมาขึ้นก็คือเราถึงว่าเป็นเทือที่3แล้วปีเดียว <laughs> นะครับสถานที่หมออีหลีเนาะมือนี้เนาะแต่ว่าแดดหักบ่หมอปานใด ท่านได้ตัดอ้อยกันไปเนาะนั่งอยู่ในห่มพุ่นเนาะ หลังจากเขาแล้วหลังจากคนมั่นแล้ววันนี้ลงอ้อยทีเดียวนี้ โอ้ดีใจน้ำพี่น้องเนาะเศรษฐกิจดีครับปีนี้ <laughs> เดี๋ยวพอราคามัน ท่านดำจนแอลส่งครับเฮ็ดเวียกหลาย นะครับท่านผู้ใหญ่ นะครับแต่ละคนนะครับ ครับกราบขออนุญาตกราบเรียนมายังนะครับท่านผู้นำหมู่บ้าน นะครับคณะ กรรมการนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้ง3-4ชุมชนเฮานะครับ มื้อนี้แล้วครับเด้อก็ถือว่าเป็นมื้อ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนาะคุณแม่เรียมรับได้ส่งเฮาเลยที แม่นอยู่เลยเนาะ <laughs> นะครับก็คือนะครับเพิ่นได้จัดงานนะครับอุทิศส่วนกุศลนะครับโดยในมื้อนี้เพิ่นได้ไปหาว่าจ้างนะครับทางทีมงานหมอลำสิ่ง นะครับมานะครับเป็นคอนเสิร์ตลำสิ่งเป็นว่าสี จักน้อยนะครับคือตอนนี้บ่ท่านได้มีหยังดอกนะครับบ่ท่านได้เข้า บ่ท่านเข้าน้ำเนาะ คันได้น้ำมามึงแดดลงไป <laughs> นะครับ มึงแดดลงอันนี้ก็คือนะครับทีมงานของฝ่าย รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับภายในตำบลโนนม่วงเฮาส่วนมากสิมีหลายทีมนะครับ ทีมแรกนี่สิเป็นอปพรเนาะนะครับส่วนใหญ่เราก็สิเป็นนาเดิมๆกันนี่ละ อีกทีมหนึ่งที่มีมาขึ้นมาว่าคือทีมงานของอสตรนะครับพ้องนะครับทางผู้นำหมู่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางผู้บังคับบัญชาสายตรงของทางทีมงานอสตรเฮา ท่านร้อยตำรวจตรีบพิตร พานนท์ครับใช่ละโอ้นะครับ มานำมือนี่เนาะนะครับ มานะครับเพิ่นมานำนะครับมาประชุมมือนี่เพิ่นประชุมกันอยู่ สถานีตำรวจนะครับของตำบลโนนม่วงเฮานะครับนอกจากนั้นนะครับก็มีทีมงานผู้ใหญ่บ้านนะครับที่เขามาจากทางโซน ใช่ในหลาวไม่เท่านี้ดิ ทุนอาถรรพ์ครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพผู้หนึ่งเนาะหมู่11นะท่านเจ้าภาพไงนะครับยืนสีแอวสูงๆครับให้เปียกหลายโพดท่านผู้ใหญ่ศักดิ์ศิริเดชจำปาครับ <laughs> อย่าเห็นไรเด้อเวียกกันสนุกผู้มาหาวก็เจ้าเลิกนี้จากเด้ <laughs> ต้องมีผู้มาฟ้อนมายาวเด้อ คันบ่ฟ้อนมายาวแสดงว่าดนตรีเด่นว่าหาว แสดงว่าทีมงานสร้างหน่อยนี่ <laughs> แสดงว่าทีมงานสร้างหน่อยลูกชายกำนันบ่หาวแล้วเมื่อนี้ได้แดดหลาย นะครับ แม่นบ่ทีมงานสร้างหน่อยนี่จำได้ไหมบ่ จำได้ไหมก็ที่ว่าลูกชายกำนันเป็นยังหูจักบ่ เบิ่งหุ่นมันเป็นยังล่ะ <laughs> นะครับ นะครับทีมงานลูกชายกำนันกับทีมงานสร้างหน่อยนะครับเอาเราไปชอบด้านหน้าเวทีความมวลความซื่นมอบเป็นกำลังแรงจิตแรงใจครับพี่น้องบ้านเฮากันแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตนะครับเปิดนะครับทำการแสดงของทีมงานนะครับผู้ หมอลำซิ่งนะครับในมือนี้กันแล้วกันครับขอบคุณครับ
หมาแล่นหนีเลยวะ
จากใจทีมงานของสำนักงานเหน่งชัยออดิโอจากจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องเข้าเอามาฝากพี่ต่อน้องเขาสุขุสุขนยกแรกแข้งมาในช่วงนี้ขออนุญาตมอบหน้าที่ให้กับน้องนางแดนเซอร์สี่สาวสวยรวมกับอาจารย์นักดนตรีครับเอามาฝากพี่ต่อน้องในยกแรกแข้งมาโชว์สติกกขาเข้าขาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเสกันครับ กรมหลวงประจักษ์สักเตียน เรื่องแรกครับ อารยธรรม5,000 ปี อานีผ้ามี ธรรมชาติเนรมิตทะเลกระแดง แรงศรัทธาสีสุดโทปทุมมาคำชะโนด นี่คือคำขวัญของจังหวัดอุดรธานี แหล่งกำเนิดของสำนักงานเหน่งชัยออดิโออุดรธานีครับ สำนักงานตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 199/162 หมู่บ้านการเคหะอุดรธานีครับ เบอร์โทรศัพท์ 098 167 1500 หรือเฟซบุ๊กที่ สุภาชัยหาดสมครับพี่น้อง ยกแรงให้ปานขออนุญาตมอบหน้าที่ให้กับน้องนางแดนเซอร์ สี่สาวสวย ริเคียวแดน รวมกับอาจารย์ดนตรีครับช้างน้อยมิวสิกการดนตรีครับ พี่น้องเอ๋ย ไปว่าอีสานก็ให้จุ่มมือกันมาเบิง เสียงแค่ดังจน ดนตรีดังตึง สำนักงานเด่งชัยออดิโอหนังเจ้าชาวพันจีสาวอยู่เชียงไทย พี่น้องเอ๋ย เพิ่นบอกพูดบางผ่อนเสียงดนตรีตั้งแต่เขา บอกผู้เฒ่าเด็กน้อยเพิ่นได้ฟอดมวนน้ำกัน เพิ่นบ่เสียงเฮ็ดชันเสียงน้ำหลอกกระส่งเสริม การแสดงกะสิเดิมให้ดอกปีเขาได้เห็นฝากเป็นมูลบางไว้ลูกหลานได้ส่งต่อ เสียไปน้ำเด้อพอฝากไปน้ำเด้อแม่ผู้ตายายพวกพี่น้องได้ฟังแล้วให้มวนใจพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวแรกให้มาครับมอบหน้าที่ให้กับสี่สาวสวย รีคิวนะ ร่วมกับอาจารย์นักดนตรีครับช้างน้อยมิวสิกการดนตรีครับ แต่ว่าเขาก็รู้อีกคือกัน เอาละครับนี่เราเป็นวัดสะอาดหู สองระดับครับนี่นำลางเป็นผู้สาว รับลำไผ่เฮ้ยนั่นแนวเดียวบางแนวเฮ้ยแนวให้นักดนตรีมาใหม่ใหม่เมื่อสาวเมื่อขาดาวกันดีมีพอแล้วสองสามว่ามีพอแล้ว สาวสมัยเนี่ยมีผัวไปนอนอาหารเลยเนาะ มีแล้ววะ อาซาง เอาเพื่อเขา มีผัวแล้ว เป็นสิบประมาณ เยี่ยงในสงตา ก็ดี